สวัสดีค่ะ วันนี้จะก็อยู่กับรถ เอส ยู วี ไซส์กระทัดรัดจากค่าย BMW นะคะ เป็นรถที่หลาย ๆ บ้านเนี่ยตามหา โดยเฉพาะลูกค้าไซส์หลายรายเนี่ยมักจะเป็นเอ่อลูกค้าที่เพิ่งหัดขับรถนะคะ หรือว่าจะเป็นบ้านที่คุณพ่อคุณแม่มาหารถให้ลูกขับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะแต่ว่าพอรถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถที่ราคาของเขาอะลงมาสูสีกับรถญี่ปุ่นแล้ว แต่ได้เรื่องความปลอดภัยที่มากกว่า อีกทั้งยังเป็นรถที่แบบการออกแบบของเขานะคะ ทัศนวิสัยเนี่ยดีแล้วก็ขับง่ายนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมรถตัวจริงกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Bmwx1 ค่ะ สองจุดศูนย์ S-Drive สิบแปด ไอ รุ่น X-Line นะคะ เป็นปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ โฉม E แปดสิบสี่ ตัว LCI แล้วค่ะ รถเนี่ยเป็นรถมือแรกนะคะ ออกที่ BMW Barcelona Motor ที่วิภาวดีค่ะ รถวิ่งไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น มีประวัติเช็คศูนย์นะคะ สามารถตรวจสอบได้ ตัวรถเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้นะคะ รถเนี่ยมีคู่มือ book service กุญแจให้ครบเลยนะคะ เราไปดูที่ด้านหน้าของรถกันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ ในตัว LCI ค่ะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ซีนอนนะคะ แล้วในโคมนะคะ จะไม่ใช่สีขาวขุ่น ถ้าเกิดเป็นตัวก่อน LCI นะคะ ด้านในเขาจะเป็นสีขาวขุ่น อันนี้คือ LCI แล้วนะคะ สังเกตว่าภายในเขาจะเป็นโครเมียมนะคะ สีเงินแบบนี้ แล้วก็มีเส้นริ้วๆนะคะ อยู่ด้านในนะคะ กระจังหน้าไตคู่ของเขาในรุ่น X-Line ค่ะ จะเป็นสี Silver Titanium นะคะ แบบนี้ มาพร้อมกับกันชนหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเงินแบบเดียวกันนะคะ ในรุ่น X-Line ด้านหน้าค่ะ จะมี Park sensor มาให้ สี่ จุดด้วยกัน มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ต่อมาเราไปดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างค่ะ ได้ล้อแม็กตรงรุ่นมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อรุ่น X-Line เนี่ย ตัว LCI แล้วนะคะ จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลาย wide spoke นะคะ ภายในล้อค่ะจะมีดิสเบรกมาให้ทั้ง สี่ ล้อนะคะ สเปคยางคันนี้ได้ยางฮันคุกปี ยี่สิบ นะคะ สเปคยาง สองสองห้าสี่ ห้าสิบแปด ค่ะ ยางก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ แล้วก็มีลูกค้าหลายท่านนะ สับสนว่า X1 เนี่ยเป็นรถขับสี่หรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะคะ เป็นรถขับสอง วิธีการสังเกตค่ะ เขาจะมีสัญลักษณ์นะคะ ถ้าเป็น S Drive แบบนี้คือรถขับสอง ถ้าเกิดเป็นรถขับสี่จะเป็น X Drive นะคะ อันนี้คือขับสองขับหลังนะ แล้วก็ถ้าเกิดไปดูเป็นโฉมใหม่ตัว เอฟ สี่สิบแปด อันนั้นจะคือขับสองแต่ว่าขับหน้านะคะ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งของรุ่น LCI ค่ะ ตัวกระจกมองข้างของเขานะคะ จะมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ ฝังมาในตัวกระจกมองข้างแล้วนะคะ แล้วก็ในรุ่น X-Line ค่ะ สังเกตว่าตัวราวหลังคาของเขาเนี่ยจะเป็นสีเงินนะคะ จะสีเดียวกับตัวสเกิร์ตข้างของเขาเลยค่ะ จะเป็นสีเงินแบบเดียวกันนะคะ ต่อมาเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ค่ะเรามาดูที่ท้ายรถกันบ้างนะคะ เขาก็จะมีไฟเบรกดวงที่ สาม กระจกหลังนะคะ ตัดแสงมาพร้อมกับระบบไล่ฝ้ามาให้ มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้นะคะ ทางด้านหลังค่ะจะมีสัญลักษณ์บอกรุ่นว่าเป็น X1 นะ แล้วก็ในตัว LCI ค่ะ ไฟท้ายของเขาจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สีแดงขาวแบบนี้ สเปคเดิมจากโรงงานค่ะ เขาจะไม่ได้ให้กล้องหลังมานะคะ แต่ว่าจะมีเป็น Park sensor หลังค่ะ มีมาให้ถึง สี่ จุดด้วยกัน แล้วก็กันชนหลังของเขานะคะ ในรุ่น X-Line ก็จะเป็นกันชนสีเงินแบบนี้ค่ะ ฝาท้ายของเขานะคะ ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้า วิธีการเปิดเนี่ยก็คือเปิดที่ตัวรถเลยก็ได้ หรือว่าจะกดจากกุญแจรีโมทก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ พอเปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะ ก็จะพบกับตัวบังของตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝาท้ายของเขาค่ะ สามารถจุของได้ถึง เจ็ดร้อยสามสิบแปด ลิตรเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มพื้นที่เก็บของก็สามารถที่จะพับเบาะหลังลงไปได้ในอัตราส่วน สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะคะ พอเราพับเบาะไปปุ๊บเนี่ย ที่เก็บของสัมภาระของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มนะคะ ไปสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ลิตรเลยค่ะ ทางด้านหลังนะคะ จะมีช่อง power outlet นะคะ มาให้หนึ่งช่องด้วยกันนะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็สเปคเดิมของเขานะคะ จะเป็นยางรันแฟตเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะไม่ได้ให้ยางอะไหล่มานะ แต่ว่าก็จะมีเป็นตัวเครื่องมือนะคะ อยู่ทางด้านล่างมาให้ด้วยนะคะ เป็นถุงเครื่องมืออยู่ทางด้านนี้นะคะ ต่อมาเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เครื่องยนต์เขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ เอ็น สี่สิบหก สี่สูบแถวเรียงนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซีซี แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดนะคะ สองร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลค่ะ จะอยู่ที่ สิบจุดสาม วินาทีนะคะ ในส่วนของอัตราการกินน้ำมันค่ะ จะอยู่ที่ เก้า กิโลบวกลบนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ สังเกตว่าสภาพห้องเครื่องต่างๆนะคะ สติกเกอร์ติดรถนะคะ ยังอยู่ครบ เราได้ทำการตรวจเช็คในเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างให้แล้วนะคะ มีผ้าเบรกหลังที่บางนะ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ สภาพพร้อมใช้เลยค่ะ ต่อมาเราไปดูนะคะ ภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ มาค่ะเซพามาชมภายในของรถกันเลยนะคะ เบาะโดยสารของเขานะคะ เบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะหนังแท้สีน้ำตาลนะคะ แบบนี้ อ่ะตัดเย็บด้วยด้ายสีฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ มีความตัดกันสวยงามเลย แล้วก็ในรุ่น X-Line ค่ะ สังเกตว่าที่หัวหมอนของเขานะคะ จะปั๊มตัว X นะคะ อยู่ที่ตัวเบาะแบบนี้ค่ะ เบาะคู่หน้าเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางด้วยกันนะคะ ฝั่งคนขับค่ะจะให้ Memory นะคะ มา สองตำแหน่ง แต่ข้างคนขับเนี่ยจะไม่ได้ให้ Memory มานะคะ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบทุกที่นั่ง ในส่วนของ Airbag Side Airbag มีมาให้ค่ะ ภายในนะคะสังเกตว่าในรุ่น X-Line ค่ะ เขาจะใช้การตกแต่งเป็นพื้นผิวนะคะ แบบไม้นะคะ แบบด้านนะคะ ก็เข้ากับตัวซอฟต์ทัชสีดำของเรานะ แล้วก็แผงประตูด้านข้างตรงนี้ก็จะใช้เป็นหนังสีเดียวกับตัวเบาะเลยค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะปรับและพับเก็บไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกระจกไฟฟ้าออโต้ขึ้นลงทั้งสี่บาน แผงประตูด้านข้างมีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆมาให้ค่ะ แล้วก็ตัว scuff plate ของเขานะคะ นี่จะมีสัญลักษณ์บอกว่าเป็น BMW X-Line นั่นเองค่ะ ถัดมาด้านนี้จะเป็นส่วนของระบบไฟนะคะ ด้านบนค่ะก็จะมีม่านบังแดดมาพร้อมกับกระจกนะคะ แต่งหน้าแบบสไลด์มาให้ แต่จะไม่ได้ให้ไฟเพดานมานั่นเองนะคะ ในส่วนของไฟในห้องโดยสารเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะมีไฟอ่านหนังสือนะคะ ซ้ายขวาใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็จะมีไฟห้องโดยสารอยู่ตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะอยู่ตรงบนเพดานด้านบนนะคะ กระจกหลังค่ะตัดแสงอัตโนมัติ ถัดมาในส่วนของเรือนไมล์ค่ะ ไมล์คันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น ได้รถมือแรกไมล์แท้นะคะ ในส่วนของดิจิตอลตรงกลางตรงนี้ค่ะ ก็จะโชว์ข้อมูลต่างๆของรถนะคะ แล้วเวลาที่รถมีแบบแจ้งเตือนอะไรเนี่ย เขาก็จะโชว์อยู่ตรงจอตรงนี้ค่ะ ในส่วนของไฮไลท์เลยนะคะ ในรุ่น LCI ใส่คิดว่าถ้าเกิด ใส่ดูแล้วเนี่ย ราคามือสองของรุ่นก่อน LCI กับ LCI เนี่ย คือไม่ได้ต่างกันเยอะแยะมากมายอะไรนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าซื้อเป็น LCI อ่ะ มันจะได้ตัวพวงมาลัยอันนี้ที่เป็นพวงมาลัยแบบ servo แล้ว น้ำหนักเขาก็จะเบากว่านะคะ ขับง่ายกว่านั่นเอง พวงมาลัยของเขาเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตนะคะสามก้านเป็นพวงมาลัย multifunction ฝั่งนี้เนี่ยจะเอาไว้ควบคุมเครื่องเสียงค่ะ ส่วนขวามือนะคะ ก็จะไว้ควบคุมการเปลี่ยนแผ่นซีดีต่างๆนะคะ ทางด้านหลังค่ะ ของพวงมาลัยก็จะมีก้านปัดน้ำฝนมาให้นะคะ รถมี lane sensor มาให้แล้วนะคะ ส่วนซ้ายมือจะเป็นปรับไฟเลี้ยวนะคะ พวงมาลัยค่ะ สามารถปรับได้สี่ทิศทางด้วยกันนะคะ จากสลักทางด้านนี้ รถมีระบบ push start นะคะ นี่ แต่ทุกครั้งนะคะที่เราจะกดปุ่ม start เนี่ย เราต้องเหยียบเบรกแล้วก็เสียบกุญแจก่อนทุกครั้งนะคะ อันนี้ถึงจะเป็น push start ได้ ถัดมาตรงกลางค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ของมาให้นะคะ ใส่แว่นตากันแดดได้ค่ะ ลูกค้าบางท่านนะคะ ก็ไปติดจอเพิ่มนะคะ เดี๋ยวนี้สมัยนี้คือร้านข้างนอกเยอะแยะมากมายเลย สามารถที่จะติดจอที่เขารองรับแบบ Apple CarPlay นะคะ ใช้ Google Map ได้ หรือว่าจะเป็น Android Auto เนี่ย เดี๋ยวนี้ก็คือสามารถทำได้หมดแล้วนะคะ ต่อมาค่ะในส่วนของเครื่องเสียงของเขาเนี่ยจะเป็น BMW Professional นะคะ สามารถเล่นวิทยุ CD MP3 นะคะ มีโทรศัพท์เชื่อมต่อแบบ Hand Free ได้ มีช่องเสียบ USB ช่องเสียบ AUX นะคะ มาให้อยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ ระบบแอร์ค่ะ ก็จะเป็นแอร์นะคะ แยกโซนซ้ายขวานะคะ พัดลมใช้งานร่วมกันค่ะ นี่นะคะ แอร์ก็คือเย็นฉ่ำใช้งานได้ตามปกติ ถัดมาด้านล่างค่ะ ก็จะมีปุ่มเปิดปิด Park sensor มาให้นะคะ มีปิดระบบควบคุมการทรงตัวนะคะ ทางด้านนี้มีช่องใส่ของมาให้นิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นช่องเสียบนะคะ USB AUX มีช่องจุบบุหรี่นะคะ เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้ามาให้หนึ่งช่อง ระบบเกียร์ของเขาค่ะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบหก speed นะคะ อยู่ทางด้านนี้ ตรงนี้มีช่องใส่ของมาให้ มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้หนึ่งช่องด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นเบรกมือค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เท้าแขนสามารถเปิดมาเป็นที่วางแก้วได้อีกหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็มีช่อง ต่ออุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ตรงนี้มาให้อีกหนึ่งช่องด้วยกัน ต่อมาเราไปดูทาง ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ มาค่ะจะพามาชมในส่วนของเบาะโดยสารทางด้านหลังกันบ้างนะคะ เบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังแท้นะคะ สีน้ำตาลแบบเดียวทางด้านหน้าเลย เข็มขัดนิรภัยค่ะ มีมาให้ครบทุกที่นั่งนะคะ แล้วก็ตัวเบาะของเขาเนี่ยสามารถพับได้ในอัตราส่วน สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเราจะลองพับให้ดูนะคะ วิธีการพับเบาะก็ง่ายดายมากนะคะ ยกสลักทางด้านนี้ลงมาได้เลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นการพับเบาะลงไปได้ราบเรียบเลยนะแล้วก็ตัวกลางค่ะ เขาก็จะใช้การโยกนะคะ สลักที่ อยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะคะ ดึงตรงนี้นะคะ แล้วก็โยกลงมา จะใช้มือเดียวอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรา จะลองโยกให้ดู นะคะ อยู่ด้านนี้ดึงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ลงมาได้เลย ก็จะพับตรงนี้ลงไปได้ราบเรียบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า มี บ้านที่มีเด็กเล็กนะคะ ก็สามารถที่จะรองรับการติดคาร์ซีทได้นะคะ มีที่ติดคาร์ซีทมาให้ นะคะ แล้วก็เบาะตัวกลางตรงนี้ค่ะ สามารถพับลงมาเป็นที่เท้าแขนได้ เป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ มีมาให้สองตำแหน่งด้วยกัน ด้านหลังเนี่ยก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะคะ มีตัวเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้ามาให้หนึ่งช่อง พื้นที่ legroom นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ยังนั่งได้สบายๆเลย ในส่วนของ headroom ก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้โดยสารที่รูปร่างใหญ่ๆเชื่อว่าสามคนเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะคะ ด้วยความที่เขาออกแบบมาเป็นรถ เอส ยู วี ไซส์แบบกระทัดรัดเน้นความคล่องตัวนะคะ การนั่งสบายแบบหลายๆคนรูปร่างใหญ่ๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ราคาออกห้างของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองล้านหนึ่ง แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคะ พอเป็นมือสองค่ะ ใช้ตั้งราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ จัดได้ หกแสนสามหมื่น บาทนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เงื่อนไขก็เป็นไปตามบริษัทไฟแนนซ์กำหนด แล้วก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็โทรมาได้นะคะ ตามเบอร์และ ไลน์ ไอ ดี ที่ใช้ขึ้นให้อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรืออยากจะมาชมรถตัวจริงค่ะ เต็นท์ของเราตั้งอยู่ที่ตลาดรถยนต์ออโต้โซนสองนะคะ อยู่ล็อก สี่เจ็ด สี่แปด ตรงข้ามกับบุญถาวรเกษตรนวมินทร์ค่ะ ดูตอม่อตรงกลางก็ได้นะคะ ตอม่อที่ สองร้อยยี่สิบสอง ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ แต่ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ